ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครชีวิตของชาวบ้าน ที่ยากจนข้นแค้น ถูกนายเงินเอารัดเอาเปรียบ ขูดรีดจนหาทางออกไม่ได้ จนต้องขายลูกสาวใช้หนี้ จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ หนึ่งชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับกำลังกายและกำลังสมอง สุดแต่ใครจะนำพาตัวเองไปข้างหน้าอย่างไร เธอดิ้นรนทุกอย่าง เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดกับชีวิตตนเองและครอบครัว แม้ว่าเธอจะเหน็ดเหนื่อยยากสักเพียงใด ลำบากแค่ไหน ถูกกดขี่ทางเพศขนาดไหน เธอก็ไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดสุขสบายก็พอแล้ว เธอจะสร้างชีวิตของตนเองไปได้ดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วสุดท้ายจะมีใครมาร่วมสร้างชีวิตกับเธอหรือไม่ เชิญไปติดตามค้นหาได้ใน สร้างชีวิต คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง สร้างชีวิต
อยู่กับนายหัว 4-5 ปีแล้ว เริ่มมีใจให้นายหัวหรือยัง
ไม่เลย
แม่ใจแข็งจัง
ก็เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะความรักตั้งแต่ต้นแล้วนี่นา
นายหัวดีกับเรไรมากขนาดนี้ ยังไม่ยอมใจอ่อนรับรักนายหัวอีกหรือไงอ่ะ
ไม่มีทาง
<laughs> ในสายตาเรไร นายหัวหน้าเลือดมากเลยเหรอ
นายไม่เห็นตู้เซฟในห้องนอนไม่ใหญ่ ถ้านายเป็นเห็นเข้า นายจะไม่พูดแบบนี้แน่นอน
ทำไมอ่ะ เรไรเห็นอะไรในตู้เซฟนั่นน่ะ
เห็นสิ เห็นเต็มสองลูกตาเลย
ก็อะไรเล่า
ก็โฉนดที่ดินของชาวไร่ชาวนาวางเป็นตับยังไงเล่า
ว่าไงนะ เป็นเรื่องจริงเหรอเรไร
จริงนะสิ ฉันจะไปโกหกนายทำไม เมื่อครู่ใหญ่ๆเนี่ย ฉันก็เพิ่งเห็นแม่ใหญ่เนี่ยเอาโฉนดที่ดินที่เพิ่งจะได้มาใหม่ๆไปเก็บไว้ในตู้เซฟเลย
เรไรเห็นเหรอ
เห็นสิ ฉันก็กำลังจัดเสื้อผ้าให้แม่ใหญ่อยู่ในห้องนอนน่ะ
เหรอ
ฉันว่านะ ในตู้เซฟนั่นน่ะ ต้องมีโฉนดที่ดินหลายสิบฉบับเลยละ สงสัยชาวไร่ชาวนาในอำเภอเนี้ย จะกลายเป็นลูกหนี้ของเศรษฐีหน้าเลือดพวกนี้ไปหมดแล้วละมั้ง คอยดูนะ ฉันจะต้องช่วยพวกเขาให้ได้
นี่เรไรอย่าบอกนะว่าจะ
ฉันจะขโมยโฉนดที่ดินทั้งหมดแล้วก็หนีไปจากที่นี่
เรไร
พ่อพ่อ
หืมอะไรอ่ะ
ท่านมาหา
เฮ้ย นั่นรถของท่านจริงๆนี่หว่า
นั่นแหละ ท่านคงจะมากับเลไลละมั้งพ่อ
มีเรื่องอะไรล่ะเนี่ยมาทำไมอ่ะ
คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง อาจจะมาหาเฉยๆนั่นแหละพ่อ เอ๊ะนั่น
อะไรอีกล่ะแม่
ไม่เห็นมีท่านลงจากรถนี่นา มีแต่เรไรกับพ่อหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้
จริงด้วยสินะ พ่อหนุ่มนั่นเดินไปเปิดท้ายรถ หิ้วถุงอะไรมาแล้วนั่น
นี่แสดงว่าท่านอนุญาตให้เรไรมาหาเรา หรืออาจจะให้มานอนค้างกับเราก็ได้นะพ่อ
เป็นเมียเศรษฐีไปแล้วจะมานอนค้างบ้านนาที่มีแต่เพียงไม้ไผ่ผุผุพังพังได้อีกเหรอฮะ
เอาน่า เรไรอะมันไม่เคยลืมกำพืชของมันหรอกพ่อ
ก็ขอให้มันจริงเถอะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า สวัสดีจ้ะ
เรไร เราสบายดีแล้วลูก
สบายดีจ้ะพ่อ แล้วพ่อล่ะจ๊ะสบายดีหรือเปล่า
พ่อก็งั้นๆแหละ ไม่เจ็บไม่ไข้แข็งแรงดี วันๆก็ทำแต่งานเท่านั้น
แล้วแม่ล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง ดูสิแม่ดำไปเยอะเลยนะเนี่ยแล้วก็ผอมลงไปด้วยอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอก พักหลังเนี้ย เห็นอะไรก็ไม่ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่
เบื่อเบื่ออยากอยากหรือไงจ๊ะแม่
มันเบื่ออย่างเดียวนะสิ ไม่เห็นมันจะอยากกินอะไรสักเท่าไหร่เลยล่ะลูก
ถ้าอย่างนั้นแม่จ๋านี่แม่ลองกินของฝากจากบ้านเศรษฐีสิจ๊ะมันอาจจะทำให้แม่เนี่ยอยากกินอาหารขึ้นมาอีกก็ได้นะ
อ่ะ เอาอะไรมาล่ะนั่น แล้วให้ใครคิ้วเข้ามาล่ะฮะ
อ๋อ เขาชื่อนายมีชัยจ้ะเป็นผู้ช่วยพี่ยงเขานะจ๊ะแม่
<laughs> สวัสดีครับพ่อสมศิลป์สวัสดีครับแม่บัวเผื่อน
อ้าวหวัดดีพ่อหนุ่ม
หวัดดี เราเคยเจอกันหรือเปล่า
เคยสิครับ เมื่อ 4-5 ปีก่อนไง วันที่นายหัวให้ผมเป็นคนหาบเงินหาบทองมารับแม่น้อยไปอยู่ด้วยไงครับ <laughs> ลืมแล้วเหรอครับ แม่บัวเผื่อนคงจำผมไม่ได้แล้วละมั้ง
อ๋อ นึกออกแล้วล่ะ มันนานเหลือเกินแล้ว เผลอแป๊บเดียว เวลาก็ล่วงเลยไป 4-5 ปีแล้วนะพ่อหนุ่ม
<laughs> ใช่เลยครับ แต่พ่อสมศิลป์กับแม่บัวเผื่อนยังเหมือนเดิมนะครับไม่เห็นแก่เลยสักนิดเดียว
จริงเหรอฮะพ่อหนุ่ม นี่ฉันดูไม่แก่จริงๆเลยเหรอพ่อหนุ่มฮะ
จริงๆครับ
โอ้โห
เมื่อก่อนพ่อสมศิลป์เป็นยังไงพอมาวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ผมก็ไม่งอกด้วยแม่แจ๋วจริงๆ
แสดงว่าฉันแก่ไม่เป็นละสิเนี่ย ดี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 
โอ้ยพ่อก็บ้าจี้ไปได้น่า
อ้าว
พ่อหนุ่มเขาก็ชมไปอย่างนั้นเองแหละ อย่าบ้าจี้หน่อยเลย
โอ้โธ่เอ้ยแกล้งชมหรอกแล้วพ่อหนุ่ม
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่านะครับผมชมจริงๆไม่ได้แกล้งชมแต่ประการใดเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองถามแม่น้อยดูสิครับว่าพ่อสมศิลป์ผมงอกมีบ้างหรือเปล่า ไม่มีจริงไหมครับแม่น้อย
จริงของมีชัยเขานะจ๊ะพ่อ พ่อก็ยังเหมือนเดิมผมยังไม่เห็นงอกเลย เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยดำกว่าเดิมไปหน่อยเท่านั้นเอง แล้วแขนขาก็แกร่งกว่าเก่าอีกเท่านั้นเองอะจ้ะพ่อ
ดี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 
แล้วเนี่ยจะมานอนค้างกับแม่ใช่ไหมเรไร
เปล่าจ้ะแม่ หนูต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะที่มานอนค้างด้วยไม่ได้จริงๆจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่เข้าใจแม่ก็ถามไปอย่างนั้นเองแหละ
แล้วท่านสบายดีแล้วแม่เรไรฮะ
สบายดีจ้ะพ่อ
ดีดีดี
แม่ได้ยินมาว่าท่านอยากมีลูกกับเราเหลือเกินแล้วเมื่อไหร่เราจะมีวี่แววว่าจะมีลูกให้กับท่านสักทีอะฮะ
แม่ไปได้ข่าวนี้มาจากที่ไหนกันจ๊ะ
โอ้ยที่ตลาดอะเขาก็พูดกันหนาหูเชียว
จริงเหรอจ๊ะแม่
ก็จริงนะสิแม่น่ะจะไปโกหกเราทำไมล่ะฮะ
คงจะไม่มีแล้วล่ะจ้ะ
ทำไมล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นพี่ยงเขาพยายามเหลือเกินนะจ๊ะ แต่ว่าพี่ยงคงจะเครียดมากเกินไปละมั้ง เขาพูดกันว่า ถ้าคนใดคนหนึ่งเครียดเนี่ย จะมีลูกยากนะจ๊ะ
มันก็อาจจะจริงอย่างเรานะลูกนะ ก็บอกท่านให้ทำใจสบายสบายสิลูก พ่อกับแม่น่ะคอยลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะ
พ่ออยากให้หนูมีลูกกับพี่ยงจริงๆเหรอจ๊ะ
อ้าว เราไปเป็นเมียเขาแล้วนี่นะในเมื่อเขาอยากมีลูกกับเรา ถ้าเรามีให้เขาได้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของเราแล้วล่ะนะ ยิ่งถ้าได้เป็นลูกชายแล้วก็แม่เลไล ชาตินี้นะเราสุขสบายแน่นอนแล้วล่ะจ้า
ถอนหายใจทำไมฮึ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่
ก็จะมีลูกได้ยังไงเล่า ในเมื่อเรไรกินยาคุมเอาไว้อย่างนี้ นี่ดีนะที่นายหัวไม่รู้เรื่อง ถ้านายหัวรู้ความจริงแล้วก็ได้เกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลย เผลอๆเรากับเรไรอาจจะโดนไล่ออกจากบ้านหลังนั้นด้วย ขออย่าให้นายหัวรู้เรื่องนี้เลยสาธุ
อ๋อ แม่เลไลเอ้ย
จ้ะพ่อ
พ่อกับแม่เนี่ยตัดสินใจแล้วนะ
เอ๊ะ ตัดสินใจเรื่องอะไรจ๊ะ
พ่อกับแม่ตัดสินใจว่า จะขึ้นไปอยู่เหนือนะลูก
ว่าไงนะจ๊ะพ่อ พ่อพูดจริงๆเหรอจ๊ะ
ก็จริงสิลูก
มันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะพ่อแม่ ทำไมถึงต้องย้ายไปอยู่เหนือด้วย ที่นี่อยู่ไม่ได้หรือยังไง เอ๊ะหรือว่า พี่ยงเข้ามากดดันอะไรพ่อกับแม่เหรอจ๊ะ
เปล่าเปล่าท่านไม่เคยมากดดันอะไรหรอกท่านไม่เคยมายุ่งวุ่นวายซะด้วยซ้ำไป ท่านน่ะรักษาคำมั่นสัญญาดีเหลือเกินลูก
ถ้าอย่างนั้น ทำไมถึงได้ตัดสินใจไปอยู่เหนือล่ะจ๊ะ
ที่นี่มันแล้งอยู่เรื่อยเลยลูกเอ้ย บางปีแทบจะหาน้ำหาท่าทำนาไม่ได้เลย ฝนลงมาก็หน่อยเดียว ไม่สามารถจะกักเก็บน้ำมาทำนาได้หรอก พ่อก็เลยรู้สึกเบื่อๆนะลูก
แล้วพ่อจะไปอยู่เหนือ ไปอยู่ไหน พ่อมีที่อยู่แล้วเหรอจ๊ะ
ยังหรอกลูก
อ้าว นี่เมื่อยังไม่มีจุดหมายปลายทางไปสเปะสปะ แล้วจะไปลงเอยที่จังหวัดไหนล่ะพ่อ
เอานะ พ่อว่าหาจุดหมายปลายทางลงหลักปักฐานไม่ยากหรอก ไว้ให้พ่อได้หลักแหล่งที่มั่นคงแล้วเนี่ยนะ พ่อจะให้คนจดหมายมาบอกแม่หลายๆอีกก็แล้วกัน
แล้วที่นาที่บ้านล่ะจ๊ะ
พ่อว่าจะขายนะลูกนะ
ขาย พ่อคิดดีแล้วเหรอจ๊ะ
พ่อคิดมาเป็นปีแล้วล่ะลูก
แม่เองก็คิดมาเป็นปีแล้วเหมือนกันลูก
ถ้าพ่อกับแม่คิดดีแล้ว หนูก็คงไม่มีอะไรขัดข้องแล้วจ้ะ แต่ว่าอยากจะให้พ่อกับแม่มั่นใจซะก่อนว่าที่ใหม่ที่จะไปอยู่นั่นน่ะ มีน้ำท่าดี ไม่ใช่ไปไปมามากลับแย่กว่าบ้านเดิมละ
แน่นอน พ่อต้องดูน้ำดูท่าให้มันดีที่สุดเลยล่ะลูก ชาวนาอย่างเรา เรื่องน้ำที่จะมาทำนาเนี่ยมันต้องเป็นที่หนึ่งเชียวละลูกเอ้ย
ติดที่ที่นาที่นี่แหละแม่เลไล
ทำไมจ๊ะแม่
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปขายให้ใครนะสิ
ฝากคุณลุงสมพรขายให้ไหมจ๊ะแม่
ท่านคหบดีท่านนั้นน่ะเหรอ
จ้ะหนูว่าคุณลุงอ่ะคงจะช่วยได้นะจ๊ะ เพราะคุณลุงเป็นคนกว้างขวางไม่น่าจะขายยาก
เอาสิลูกเดี๋ยวแม่เลไลเอาโฉนดที่ดินไปฝากไว้ให้กับท่านซะเลยฝากท่านช่วยขายให้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นส่วนท่านอยากจะหักค่านายหน้าเท่าไหร่ก็ให้ท่านหักไปแล้วกันนะลูก
ก็ได้จ้ะแม่ งั้น เดี๋ยวพ่อเอาโฉนดที่นามาให้หนูก็แล้วกัน หนูจะไปฝากคุณลุงเอาไว้นะจ๊ะ
งั้นรอเดี๋ยวนะลูก
จ้ะพ่อ
พ่อแม่เรไรเขาคิดดีแล้วเหรอ
เรื่องขายที่นาน่ะเหรอ
อืม
พ่อก็บอกว่าคิดดีแล้วอะ
อยู่กันดีๆก็จะย้ายหนีไปอีกแล้ว
ก็ถึงว่าสิ ฉันพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้พ่อกับแม่อยู่สุขสบายที่สุดแต่ไม่นึกเลยว่าไปไปมามา พ่อกับแม่ กลับอยากจะย้ายไปอยู่ทางเหนือซะอย่างนั้นแหละ ที่นี่อยู่ทางใต้ ไปอยู่ทางเหนือ แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่าเนี่ย
แต่จะว่าไปมันก็ดีเหมือนกันนะ
อ้าว ไงว่าดีล่ะชัย
ก็เรไรต้องการจะหนีไปจากนายหัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าพ่อกับแม่เรไร มีที่ลงหลักปักฐานใหม่ทางเหนือ เรไรก็จะได้ไม่ต้องเจอนายหัวอีก หนีไปได้ก็ขึ้นเหนือไปอยู่กับพ่อแม่เลย ถ้านายหัวก็ตามเรไรไม่เจออยู่แล้ว
ที่ชัยพูดมาก็มีเหตุผลเหมือนกันนะ
เห็นไหมล่ะ มันเป็นชะตาชีวิตของเรไรอยู่แล้ว
ชะตาชีวิตของฉันเหรอชัย
ใช่ คงจะได้เวลาที่เรไรต้องวางแผนหนีไปจากบ้านนายหัวแล้วละมั้ง
ตราบใด ที่ฉันยังวางแผน หอบเอาโฉนดที่ดินของชาวบ้าน ออกจากตู้เซฟนั้นไม่ได้ ฉันก็จะยังไม่ไปจากบ้านเศรษฐีผู้นั้นเด็ดขาด
เอางี้ ให้ผมช่วยงัดออกมาไหม
งัดเลยเหรอ
ใช่
ตู้เซฟนิรภัยเชียวนะนายชัย ไม่ใช่ลิ้นชักไขกุญแจธรรมดานะ
ก็ยกมันออกมาแล้วทุบให้พังไปเลยสิ
ฟังดูเหมือนง่ายเหลือเกินนะเนี่ย
ก็มันง่ายจริงๆ
ไม่ง่ายหรอก แค่ชัยอ่ะออกจากห้องแม่ใหญ่ก็หัวขาด ไม่เห็นหรือไง ตาบนบ้านหลังนั้นน่ะ โอ้โห เหมือนกับสับปะรดใช่นะ
แต่ว่ามันก็จริงเหมือนกันนะ
เอาหน้าเรื่องนี้ ฉันเป็นคนจัดการเอง ถ้าฉันจัดการได้เมื่อไหร่ ฉันก็จะต้องขอนายชัยเนี่ยช่วยแล้วล่ะ
จะให้ช่วยยังไงล่ะ
ก็หาทางพาฉัน หนีไปจากเมืองนี้ให้ได้ยังไงล่ะ
ไอ้พาหนีนะได้อยู่ แต่เราไม่ลองวางแผนชนิดที่ไปจากที่นั่นสบายๆ แบบขออนุญาตนายหัว ขึ้นไปเที่ยวเมืองหลวงอะไรทำนองนั้น มันจะไม่ดีกว่าเหรอ เพราะไม่ว่าเรไรจะขอไปไหน นายหัวก็อนุญาตอยู่แล้ว ยิ่งนายหัวรักเรไรเหลือขนาดแบบนี้นะ เรื่องขอไปเที่ยวไม่เป็นปัญหาเลย แม้แต่แม่ใหญ่เองก็คงจะไม่มีปัญหาเหมือนกัน เชื่อผมสิเรไร ไม่จำเป็นต้องหนีหรอก เพียงแต่ว่าตอนหอบโฉนดที่ดินของชาวนาออกมา อย่าให้พวกท่านจับได้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยฉันก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วล่ะ ที่มีนายอ่ะคอยให้กำลังใจ มันทำให้ฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่อย่างโดดเดี่ยว แล้วก็หัวเดียวกระเทียมลีบ
<laughs> แน่นอน เรไรไม่หัวเดียวกระเทียมลีบแน่นอน
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นไปหาคุณลุงสมพรก่อนนะ ฉันจะเอาโฉนดที่นาฝากคุณลุงช่วยขายให้หน่อยอ่ะ
<laughs> ได้เลยสบายอยู่แล้ว
ขอบใจมากนะชัย
จ้า
วันนี้ฉันรู้สึกโล่งใจยังไงก็ไม่รู้สิ เหมือนไม่มีของหนักมาทับอกฉันแล้วล่ะชัย มันสบายใจยังบอกไม่ถูกเลยล่ะ
พ่อแม่ของเธอแน่ใจแล้วเหรอ ที่ต้องการจะขายที่นาผืนนั้นนะ
ค่ะ หนูถามพ่อกับแม่หลายครั้งแล้ว พ่อกับแม่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ
แม่ น่าเสียดาย น่าเสียดายอยู่ไม่น้อยเลยนะเนี่ย
ทำไงได้ล่ะคะ ก็พ่อกับแม่ไม่อยากอยู่ที่นั่นแล้วอ่ะ
พ่อแม่เธอนะได้บอกเหตุผลหรือเปล่าล่ะ ว่าทำไมถึงไม่อยากอยู่บ้านนา ทั้งที่นาผืนนั้นน่ะ กว่าจะได้กลับคืนมาน่ะ ก็ต้องแลกด้วยตัวของเธอไปอยู่กับเศรษฐีเจ้าของเงินกู้เลยนะเนี่ย
พ่อกับแม่บอกเหตุผลว่า ฝันร้ายเกือบทุกคืนเลยอะ
ฝันร้ายเหรอ
ค่ะ
อ้าว ทำไมต้องฝันร้ายด้วย ก็ในเมื่อทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนที่เศรษฐีเจ้าของเงินกู้ไปรับเธอไปอยู่ด้วยนะ เธอบอกฉันเองว่า เขาเอาหาบเงินหาบทองมาให้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ ในเมื่อพ่อแม่เธอ มีเงินทองพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ตลอดชีวิต และจะมาฝันร้ายเรื่องอะไรอีก
พ่อกับแม่ คิดถึงหนูนะจ๊ะ เวลาว่างๆก็นึกถึงภาพของหนู ที่อยู่ที่นั่น แล้วก็รู้สึกผิดที่ทำให้หนูต้องตกไปเป็นเมียน้อยของเศรษฐีผู้นั้น
อ๋อ พ่อแม่เธอคิดมาก เลยเหมือนฝันร้ายตลอดเวลาว่างั้นเหรอ
ค่ะคุณลุง
เฮ้ย มันก็น่าเห็นใจพ่อแม่เธอเหมือนกันนะ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอรบกวนคุณลุงช่วยหาคนซื้อที่นาผืนนั้นด้วยนะจ๊ะ
จะขายสักเท่าไหร่ดีล่ะ
หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ คุณลุงขายได้แล้วก็หาค่าในหน้าไปก็แล้วกันนะคะ
โถโถ ค่าในนุ่งในหน้าอะไรนั่นน่ะฉันไม่เอาหรอก <laughs> อย่าห่วงเลย ฉันจะพยายามขายให้เธออย่างเร็วที่สุด จะได้ราคาสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะจ๊ะ
ขอบพระคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
แล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็เอาโฉนดตัวจริงมาฝากไว้ที่ฉันอย่างนี้ ไม่กลัวฉันจะโกงพวกเธอหรือไง
ทำไมต้องกลัวด้วยล่ะคะในเมื่อคุณลุง ก็ช่วยเหลือหนูมาโดยตลอด ยกโฉนดที่นาให้คุณลุงฟรีๆยังได้เลยนะคะ
<laughs> ขอบใจมากที่เชื่อใจฉัน
หนูเคารพนับถือคุณลุงเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของหนูจริงๆค่ะ
จ้าขอบใจมาก
บางที หนูอาจจะสามารถตัดสินใจ ไปจากบ้านเศรษฐีผู้นั้นได้เร็วขึ้นนะคะคุณลุง
เธอมีแผนการอะไรเหรอจ๊ะ
ตอนนี้หนูรู้แล้วล่ะค่ะว่าแม่ใหญ่อะ เก็บโฉนดที่ดินของชาวนาเอาไว้ที่ไหน
แล้วยังไง
หนูจะต้องหาทางขโมยมาให้ได้ค่ะคุณลุง
ฉันว่ามันเสี่ยงเกินไปนะแม่เรไล
ชีวิตนี้ หนูไม่มีอะไรเสียมากไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ถ้าหนูช่วยพวกชาวนาพวกนั้นได้ ก็ถือว่าหนูได้ทำบุญกับผู้ตกทุกข์ได้ยากยิ่งใหญ่หลวงเลยนะคะ
แล้วถ้าเธอพลาดล่ะ
<laughs> อย่างมากก็ตายเท่านั้นเองค่ะคุณลุง
แม่เรไล นี่เธอยอมตายเลยเหรอ
ค่ะ
ฉันชื่นชมความมุ่งมั่นของเธอเหลือเกิน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางอย่างนี้ จะกล้าหาญชาญชัย ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำกันนะ
ถ้าหนูทำสำเร็จ ชาวนาในบ้านนา ก็จะเป็นไทยหมดทุกคนค่ะคุณลุง
ฉันขอภาวนาให้เธอนะ ทำสำเร็จก็แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เธออยู่กับเศรษฐีผู้นั้นมา 4-5 ปีแล้ว เธอไม่รู้สึกนึกชอบเขาเลยสักนิดเดียวเหรอ
ไม่ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะเขาได้หนูไปด้วยการไถ่ถอนหนี้สินนี่คะ เขาได้หนูไป ไม่ได้เกิดจากความรักสักหน่อย เขามีแต่ความใคร่อย่างเดียวเท่านั้น
แต่ฉันมั่นใจนะ ว่าเขาน่ะจะต้องรักเธอมั่งเลยนะ ไม่อย่างนั้นน่ะ เขาจะไว้วางใจเธอ ให้อภิสิทธิ์เธอ เทียบเท่าเมียใหญ่ของเขาเหรอ หรือเธอว่าอย่างไงล่ะ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะคุณลุง
ท่านผู้ฟังที่รัก สร้างชีวิต จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม สร้างชีวิตในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ